ว่าไม่ให้มัดขึ้นข้างบน ถ้ามัดขึ้นข้างบนอ่ะ เวลาเขาเจ็บอ่ะมันต้องได้ขึ้นบันได ทีนี้ก็เลยมัดแค่นี้ พอมัดแค่นี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมเขาจะโน้มลงมา เขาจะโน้มลงมา แล้วก็เวลาเจ็บอ่ะเขาก็จะยืนเจ็บได้สบาย นะ เห็นไหมคะ โน้มลงมาอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ตอนแรกๆก็เข้าไปเจ็บยากหน่อยนึง
ค่ะ
แต่ว่ามันโน้มลงมาเวลานั้นเขาก็ยืนเจ็บอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเรามัดเชือกไปอีกชั้นหนึ่งเหมือนกับปีที่แล้วก็คือ ต้องขึ้นบันไดอย่างเดียว ค่ะ ก็เลยลองทำแบบนี้ แต่ปีหน้าที่บอกว่าไม่ปลูกแล้วนะแบบนี้ เพราะว่ามันเข้ามาเก็บยากคุณ
ค่ะ
ถ้า ปลูกแบบนู้นน่ะ มันก็จะสะดวกกว่าทุกปีที่ปลูก ที่นู่นสมัยก่อนนะคะ เพิ่งจะมาปลูกแบบนี้2 ปี3 ปีแล้วก็ มันยากลำบากสำหรับมาเก็บ แล้วก็
พริกจินดาเนาะ
จินดาค่ะ
อ๋อ ดูสินี่ ความจริง
ดกค่ะคุณ
จะว่ายังไม่ออกแต่ก็ออกแล้วแต่สีมัน
ออกแล้วคุณแต่สีมันสีเขียว
ค่ะ
แล้วพี่ให้พี่เขามาเก็บออกไปให้
สมบูรณ์ดีด้วย โอ้โฮ
ค่ะ บางคนเขาก็กินน้ำพริก
ค่ะ
ขี้กาแบบนี้ ก็เลยเก็บออกไป อีกหน่อยมันก็เยอะ ก็เลย เนี่ย ปีนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะสุกเลย มัวแต่งามงามงามอยู่ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเขาก็สุก
ค่ะ เนาะ อันนี้ก็ดกมาก
พริกมณีขาว
ค่ะ อันนี้ดกมากเหมือนกัน
อ๋อ สีเขาจะสว่างกว่า
ค่ะสีขาว สีขาว สีขาว สีสันสวย เก็บง่ายด้วย อันเนี้ยคือเคยปลูกแล้ว
เผ็ดไหมคะ
ก็เลย ก็เผ็ดค่ะ
<chuckles> ถามได้เนาะพริก
เอามณีขาวมาสักหน่อยนึง แถวนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยได้มา
โอ้ยแล้วนี่ดอกอะไรนะคะเนี่ย
ดอกอะไร
ได้ มะเขือ
ดอกเยอะ
ดอกเยอะจริงๆ
มะเขือตอแหล
ถ้าติดนะคะ เขาก็ดกด้วย
ติดค่ะติดแล้วอันนี้เพิ่งจะเก็บออกไปค่ะ เก็บออกไปเยอะมากเลย
โอ้โห
ติดเยอะค่ะ ติดเยอะ เก็บออกไปเพิ่งจะเก็บออกไปเมื่อวานมันวันก่อนนี่เองนะคะเนี่ย
เหมือนไอ้
ตัดใบค่ะ แล้วก็เก็บ มันก็เลย
เหมือนมะเขือเทศเหมือนกันนะ ถ้าไม่บอก
ค่ะ
ยังก็ไม่เคยเห็นนะ มะเขือตอแหลที่นี่
เคยสิคะคุณ ปีที่แล้วก็ปลูก
เหรอ หรือว่าไม่ได้มา
มา คุณก็เห็นอยู่
ค่ะ
แต่คุณไม่ได้ คือช่วงนั้นมันมีใบเยอะมั้ง